สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนคุมเข้ม เปลี่ยนเกณฑ์จ่ายใหม่ ข้าวมันกันตุกติก ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับประกันรายได้ปีสองคุมเข้ม ข้าวมันกันตุกติก ข่าวของวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ เปิดหลักเกณฑ์ประกันรายได้ ห้า พืชเกษตรปีสอง งบกว่า เจ็ดจุดห้า หมื่นล้าน ข้าว ปาล์ม ยาง จ่อคิวชงคอรมอไฟเขียว เผย ข้าว เปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่ สั่งล็อกพื้นที่ให้สิทธิ์ หนึ่งราย หนึ่งแปลงกันตุกติก มันสำปะหลังให้แจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือนตีกันเชื้อแป้งด้อยคุณภาพ โครงการประกันรายได้เกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเป็นปีที่สองของรัฐบาลชุดปัจจุบัน พร้อมมาตรการคู่ขนานครอบคลุมพืชเกษตร ห้า ชนิด ได้แก่ ยางพารา ข้าว มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ประกาศ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสาม จะเดินหน้าโครงการต่อเนื่องครอบคลุมเกษตรกร เจ็ดจุดหกเจ็ด ล้านครัวเรือน วงเงินรวม เจ็ดหมื่นห้าพันสิบเจ็ด ล้านบาท เฉพาะประกันรายได้ไม่รวมโครงการคู่ขนาน มีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่เข้มข้นมากขึ้น นางพรรณภา ปรัชญาสิริ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสาร กรมส่งเสริมการเกษตร เผยกับฐานเศรษฐกิจว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สอง ในส่วนของสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกสาม ยังเหลือพืชอีก สาม ชนิดได้แก่ข้าว ยางพาราและปาล์มน้ำมัน ยังชดเชยส่วนต่างไปถึงธันวาคม หกสาม ที่เตรียมนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป ในส่วนของประกันรายได้มันสำปะหลัง วงเงินรวม เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท หลักเกณฑ์สำคัญที่เปลี่ยนไปคือให้เกษตรกรแจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยว นับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือน จากปีที่แล้วให้แจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยว นับจากวันที่เพาะปลูกในเวลา หก เดือน ผลจากโรงงานอาหารสัตว์แจ้งว่าเปอร์เซ็นต์แป้งน้อยเกินไป ทั้งนี้การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ราคาอ้างอิงที่ประกาศทุกๆ หนึ่ง เดือน และธกส.จะโอนเงินชดเชยส่วนต่างเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ภายใน สาม วันทำการหลังประกาศราคาอ้างอิง ส่วนประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ครม.เห็นชอบแล้ววงเงินรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ล้านบาท ระยะเวลาโครงการระหว่าง หนึ่ง พฤศจิกายน สอง ห้าหกสาม ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า โดยรัฐบาลจะประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ แปดจุดห้าศูนย์ บาท ณ ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ โครงการนี้ครอบคลุมเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ประมาณ สี่จุดห้า แสนครัวเรือน ที่ขึ้นทะเบียนกรมส่งเสริมการเกษตร ระยะเวลาเพาะปลูกระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินส่วนต่างครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อเนื่องในทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนประกันรายได้ข้าวนั้นตามความเป็นจริงกำหนดจะต้องเริ่มวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เพราะจะต้องเคาะประกันรายได้ย้อนหลังให้สำหรับชาวนาที่เพาะปลูกในพื้นที่รับน้ำหลาก สองลุ่มน้ำ วงเล็บบางละกำกับปราจีนบุรี คือชาวนาที่ปลูกข้าวตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นพื้นที่เสียสละรับน้ำหลาก คาดว่าไม่น่าจะเกิน สี่แสนไร่ แต่ที่ผ่านมามีบางพื้นที่ของสองลุ่มน้ำ ประสบภาวะภัยแล้ง เพราะปลูกไม่ได้ และปีนี้มีเกณฑ์ใหม่คือ จะล็อกแปลงปลูก กล่าวคือหากมีชาวนาปลูกข้าวแปลงนี้ไปแล้ว จะต้องได้รับสิทธิ์ชดเชยเดียวเท่านั้น จากปีที่แล้วแปลงเดียวกัน บางรายแจ้งว่าให้คนนั้นคนนี้เช่าเพื่อขอใช้สิทธิ์ ทั้งนี้ประกันรายได้ข้าวปีที่สอง คาดจะใช้วงเงินรวมกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม แสนล้านบาท ประกันรายได้บวกโครงการคู่ขนาน ขณะที่ปาล์มน้ำมันประกันรายได้ที่ สี่ บาทต่อกิโลกรัม ได้ขยายระยะเวลาประกันรายได้ปีแรกไปจนถึงสิ้นธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะเคาะประกันรายได้ปีที่สอง ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนยางพาราประกันรายได้น้ำยางสด ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบหก บาท และยางแผ่นดิบ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มติคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ กนย.เห็นชอบ หนึ่ง มิถุนายน หกสามเป้าหมายเกษตรกร หนึ่งจุดแปดสาม ล้านครัวเรือน สิ่งที่จะย้ำก็คือจะต้องปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรใหม่ก่อน เพราะไม่แน่ใจว่ายังทำการเกษตรอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ หรือถ้าหัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิต จะต้องแจ้งทันทีก่อนที่ธกส.จะโอนเงินให้ ไม่เช่นนั้นจะเสียสิทธิ์และไม่ได้รับเงิน เช่นเดียวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกร ที่หัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิตกว่า สองหมื่น ราย เงินต้องคืนเข้าคลังหลวงทั้งหมด นี่นะครับ ตัวอย่างประกันรายได้ข้าวปีสองรอเข้าครม.ข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับ ไม่เกิน สิบสี่ ตันต่อครัวเรือน ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน แล้วก็ไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตันนะครับ ส่วนข้าวเจ้าก็ให้ หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน แล้วก็ไม่เกิน สามสิบ ตัน ส่วนข้าวหอมปทุมธานีหนึ่งก็ได้ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน ส่วนข้าวเหนียวก็ได้ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน วงเงิน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท โครงการคู่ขนานวงเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สองหมื่น บาท วงเงิน ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท รวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท เป้าหมายเกษตรกร สี่จุดห้า ล้านครัวเรือน กลุ่มข้าวนี้เรียกว่าเยอะที่สุดใหญ่ที่สุดนะครับ วงเงิน หนึ่งแสน กว่าล้านบาท ผมจะติดตามข่าวเกี่ยวกับวันรับเงินวันโอนเงินพวกนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ